สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ วันนี้มาแกะกล่องครั้งแรกเนาะ จากบ่เคยสั่งน้ำเชื้อหมูในออนไลน์ อันนี้แม่กุ้งสั่งของนี่ไง นี่ อะไรฮะ จิตสุดาฟาร์มเนาะ จิตสุดาฟาร์ม นี่ สดๆ ร้อนๆ เร็ว บ่เคยสั่งเนาะ ที่แรกอะคิดว่าจะถึงกี่วัน แต่ว่าพอมาสั่ง แม่กุ้งสั่งวันที่ 3 ช่วงสายๆ บ่ายๆ วันที่ 3 นี่แหละ แล้วเพิ่นมาส่งให้แม่กุ้งนะวันที่ 4 วันที่ 4 เข้าระบบเนาะ ขนส่งนะวันที่ 4 มื้อนี้วันที่ 5 ถึงคลังพังโคนเนาะ สกลนครนี่แหละ สกลนครถึงแต่เมื่อคืนนี้ แต่ว่ามาถึงคลังพังโคน อำเภอพังโคนบ้านแม่กุ้งนี่อยู่ที่ 7 ถึง 8 โมงเช้า แต่ว่าแม่กุ้งบ่รอขนส่งมาส่งเนาะ แม่กุ้งโทรประสานงานที่คลัง แม่กุ้งก็ไปรับเอาเลย เพราะว่าแม่กุ้งรีบนะ จะไปผสมหมู อันนี้จะ นี่อุปกรณ์เนาะ เพราะว่าเพิ่นจะห่อแพ็คมาเป็นแบบนี้ อันนี้แม่กุ้งแกะไปแล้วเรียบร้อย นี่เนาะ ผู้ใดที่อยากลองเนาะ อยากลองใช้บริการกะ อันนี้ไม่ได้โปรโมท คือจังใดล่ะ บางเทื่อเนาะ แถวบ้านเฮา เฮาผสมจนชินแล้ว คือแม่กุ้งนี่แหละ แม่กุ้งผสมเป็น จนเห็นลูกเบิดทุกสายพันธุ์แล้วเนาะ วนไปเวียนมานี่ บางเทื่อเฮาก็อยากเห็นอีหยังที่แปลกใหม่ <laughs> แปลกๆ ใหม่ๆ เนาะ ไปเห็นเพื่อนอยู่ในโซเชียล หมูพ่อพันธุ์เพิ่นทรงสวยทรงงาม เฮาก็อยากได้เนาะ อยากได้สายพันธุ์ อยากได้แนว บางเทื่อเฮาก็อยากได้แนวเนาะ สายพันธุ์เพิ่นมาดีๆ ก็ลองเบิ่งเนาะ แต่ว่าต้องคำนวณ หนึ่งก็คือคำนวณเวลาหมูเฮาเป็นสัด เฮาต้องคิดว่าบ่แม่นว่านิ่งแล้วเฮาค่อยผสมเนาะ คิดว่าหมูเราเริ่มติดสัด นิ่งกี่วัน อันนี้แม่กุ้งเป็นครั้งแรก แม่กุ้งกะคำนวณไว้อยู่ แต่ว่ากะเผื่อใจไว้อยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นพรุ่งนี้ ถ้าเกิดเป็น 3 วันอาจจะไม่ทันแล้ว ก็คุยกับเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ว่า 2 วันถึงแน่นอน เพราะว่าอยู่อุบลกับสกลนี่ก็ได้ยินพ่อบ้านว่าห่างกันอยู่แค่ 300 กิโลเนาะ ประมาณนี้นะ วันเดียวก็คงจะถึง ถึงจริงๆ เนาะ นี่จะเป็นเดือย ว่าแม่กุ้งสั่งมาสี่ชุด สาเหตุที่สั่งรอบนี้ก็เพราะแม่พันธุ์เป็นสัดพร้อมกันในเดือนนี้นะ สี่ห้าตัวเนาะ แต่ว่าที่แรกว่าสิผสม มาผสมหมูแม่สาวนำ เพราะว่าจะมีเดือยสาว เพราะว่าบอกฟาร์มเพิ่นว่าหมูแม่สาวหนึ่ง หมูนางสามเนาะ แต่ว่าหมูแม่สาวแม่กุ้งผสมไปหมู่บ้านนี่บ่ทัน ที่แรกว่าจะรอ แต่ว่าย่านเพิ่นลงก่อนเนาะ เพราะว่าหมูแม่สาวเพิ่นเป็นสัดก่อนหมูนาง แล้วก็ คิดว่าเพิ่นจะทันล่ะเพราะหมูแม่สาวปกติก็4-5มื้อ4-5ถึง6มื้อเนาะแต่ว่าเพิ่นมานิ่งวันที่5ก็เลยได้ผสมก่อนย่านเพิ่นลงก่อนเนาะแต่ว่านี่ล่ะ เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดไปกดหลังยังนิ่งอยู่แม่กุ้งอาจจะ เสริมให้เพิ่นเนาะเพราะว่าทางฟาร์มกิจสุดานี่เพิ่นแถมให้กุ้งพร้อม1โดสแถมให้พิเศษว่าซั่นเด้อพร้อม เพิ่นก็ติดตามคลิปกันมา ตลอดอยู่เพิ่นก็เลยแถมให้เนาะอันนี้จะเป็นเดือยเนาะเดือยก็ อย่างละ2เพราะว่าเผื่อให้บางเทื่อนี่กะ เช้าเย็นเนาะประมาณนี้เนาะบางคนก็เช้าเย็นแต่ถ้าแม่กุ้งจับสัตว์เช็คสัตว์ได้นิ่งแล้ว นิ่งคักแล้วแม่กุ้งก็จะผสมรอบเดียวเลยเนาะบางคนก็จะเช้าเย็นเพิ่นก็เลยให้อย่างละ2เห็นไหมอย่างละ2นี่เนาะอ่ะมาดูกล่องกันเลยทีนี้ แทนจาก คนรอคอยเมื่อนี้ก็อัดคลิปอยู่บ้าน อันนี้ต้องวอร์มก่อนเด้อเพิ่นเขียนว่าวอร์มก่อนเนาะนี่ เชื้อ36ถึง31องศานี่กะ36ถึง38องศานี่กะ เฮาก็ออกมาวางไว้ข้างนอกได้เนาะเพราะว่าอุณหภูมิของบ้านเรานี่ก็อยู่ในประมาณนี้อยู่แล้ว ออกมาวางไว้ข้างนอกก่อนผสมอยู่ประมาณ15นาทีนะ บ่ต้องไปแช่น้ำอุ่นก็ได้เนาะแต่ถ้าผู้ใดเฝ้ากะ น้ำอุ่นเนาะแต่บ่ถึง15นาทีดอกน้ำอุ่นสักแป๊บนึงให้น้ำมันอุ่นนี่ก็ผสมได้เลย นี่จะเป็นนี่ จะเป็นพ่อของตัวนี้เดี๋ยวมันแนบภาพประกอบน้ำนี่เนาะ นี่ตัวนี้อะไรนี่ BDBD 05มีแม็กอะไรนี่ นี่เนาะ250 2โดส2โดสก็ถุงนี้ก็500ถุงนี้ก็500นี่เนาะเพราะว่ามันจะมาเป็นหมูขุน ส่วนอันนี้พิเศษ อันนี้พิเศษแบบ หมักขนาดเลยหมูทรงนี่เนาะเตี้ยๆนี่ นี่อันนี้ ไอ้กาฟิลเนาะนี่2545นี่อันนี้จะเป็น พ่อตัวนี้นะเดี๋ยวตามภาพนี่ โดสละ300พิเศษ สายพันธุ์นอก หมักขนาดนี้ แต่ในนี้จะมี3โดสเพราะว่าแม่กุ้งสั่ง2ละแต่ว่าทางฟาร์มเพิ่นแถมให้แม่กุ้งนำ1โดส ขอบคุณหลายๆเด้อ ดีใจเนาะเพราะว่าเพิ่นแถมของแพงไง <laughs> ที่แรกก็บ่ได้คาดหวังเพิ่นจะเอาให้แบบใดก็ได้เนาะบ่ได้คาดหวังแต่ว่า เพิ่นแถมของแพงให้เนาะก็คือไอ้กาฟิลเนี่ย เป็นพ่อพันธุ์ที่แม่กุ้งมักเนาะแม่กุ้งมักพิเศษก็ ราคากะโดดละ 300 ก็บ่ได้ถือว่าแพงดอก เพราะว่าอยู่ที่เฮามัก เฮาก็มาเก็บเพื่อเอาแนวพร้อมเนาะ ถ้าเกิดเป็นตัวผู้ โอ้ เป็นตัวเมีย เฮาก็เก็บทำสายพันธุ์ไว้ แปลกๆ เนี่ยเนาะ ไอ้กาฟิล รอชมผลงาน รอชมผลงาน นี่ ในรังเพิ่นก็นี่เนาะ เพิ่นก็จะใส่เป็นขวดน้ำ ขวดน้ำสงสัยเพิ่นจะทำฟรีซเป็นก้อนน้ำแข็งมั้งนี่ ในนี้จะมีอยู่สี่ขวดเห็นไหม นี่เพิ่นก็จะแพ็คมาแบบนี้เนาะ นี่ ใส่ครับ วันนี้แม่กุ้งก็จะเอาไปผสมเลยเนาะ ถึงแล้วก็ผสมเลย ผสมซะก่อนสี่ สาม จะใส่สาม นี่สามนี้ ตัวนี้ อันนี้ดูล็อกสีน้ำตาลนี่แม่กุ้งจะเก็บไว้ก่อน เพราะว่าอีกแม่นึงนะเพิ่งเริ่มเนาะ เพิ่งเริ่มยังไม่นิ่ง อันนี้แม่กุ้งจะผสม น่าจะบ่เกินพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ หรือบางสันก็อาจจะเป็นวันมะรืนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมีอาการติดสัดแล้วเนาะ บวมแดงนิดหน่อยสำหรับแม่นาง แต่ว่าโดยรวมแล้วยังบ่นิ่ง แต่บ่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนเย็น พรุ่งนี้ตอนเย็นถ้าเกิดไม่รีบแล้วก็สามารถผสมได้ตอนเช้า น้ำเชื้อนี่ก็เพิ่นบอกว่าสามารถเก็บได้ 7 มื้อ นี่ใส่ตู้เย็นไว้สามารถเก็บได้ 7 วัน เพราะว่าเพิ่นรีดคู่มื้อเนาะ อันเพิ่นบอกแม่กุ้งไว้ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นการไปผสมเทียมหมู แต่เดี๋ยวเบิ่งก่อน ถ้าเกิดว่าได้คลิปก็จะแนบช่วงท้าย แต่ถ้าไม่ได้คลิปอาจจะตัดจบไปส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุ เรื่องหมูๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปกะ อุ้ย ลืมเนาะ ลืมอัปเดตลูกหมูที่คลอดไปเมื่อวันที่ 29 วันนี้วันที่ 5 แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตลูกหมูที่คลอดเมื่อวันที่ 29 เมื่อกี้นี้เนาะ คลอดได้ 14 ตัว แต่ว่าแม่เพิ่นน่ะ 13 เต้า แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ครบเนาะ ความสมบูรณ์แข็งแรงได้ แล้วก็ลูกหมูที่ของลูกค้าบ้านหนองลาดก็คือนัดรับวันที่ 7 วันที่ 7 ที่จะถึงนี้ มื้อนี้วันที่ 5 ใกล้แล้วเนาะ อีก 2 มื้อ เดี๋ยวจะเป็นคลิปลูกค้ามารับลูกหมูที่หน้าฟาร์มเลยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าจะอัดคลิปใดก่อน <laughs> คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า